ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา
เป็นปีที่กั้งได้เรียนรู้ว่า ความงดงามไม่ได้อยู่เพียงแค่ในกระจก แต่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้ม ความจริงใจ และการยื่นมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตำแหน่ง Miss Congeniality Universe is You 2024 ไม่ใช่แค่สายสะพายบนบ่า แต่มันคือสัญลักษณ์ของมิตรภาพ ความรัก และการเป็นพลังบวกให้แก่คนรอบข้าง กั้งอยากขอบคุณเพื่อนๆนางงาม Universe is You ทุกท่าน ที่มอบโอกาส ความรัก ความอบอุ่น และหัวใจที่เต็มไปด้วยกำลังใจให้กันและกันจนกั้งได้รับตำแหน่งนี้ ขอขอบคุณ TPN Global แม่ปุ้ย และทีม Universe is You ที่ได้สร้างเวทีอันทรงเกียรติ และเวทีที่มอบความสุขให้กับพี่น้องนับล้านล้านนี้ขึ้นมา ขอขอบคุณนางงามต้นแบบ พี่ไข่มุกชุติมาดุรงเดช Miss Thailand Universe ปี 2009 ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กั้งกล้าที่จะทำตามความฝันในครั้งนี้ ขอขอบคุณครอบครัว พี่น้อง ตลอดทั้ง lovely sponsor ทุกท่าน ทีมงานเบื้องหลังทุกท่าน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน ที่คอยสนับสนุนกัน ถ้าไม่มีทุกท่านก็ไม่มีกั้งในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่คอยผลักดันให้กั้งยืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างภาคภูมิใจ ขอขอบคุณตัวเองที่กล้าที่จะทำตามความฝันโดยไม่ลังเลใจ ขอขอบคุณตัวเองที่ทำให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวัน วันนี้ตำแหน่งนี้จะถูกส่งต่อไปยังน้องๆ ผู้เข้าประกวด U is U ในปี 2025 นี้ ตำแหน่งแห่งมิตรภาพนี้ให้กับคนรุ่นใหม่ที่จะมาสานต่อความหมายของตำแหน่งนี้ หวังว่าทุกคนจะยังคงเชื่อในพลังของความจริงใจ เพราะมันคือเครื่องประดับที่สวยที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะสวมใส่ได้ จากนี้ไปกั้งจะยังคงเป็นเสียงเล็กๆ ที่ส่งต่อความปรารถนาดี และยังคงเป็นเพื่อนของทุกคนเสมอค่ะ ขอแสดงความยินดีกับว่าที่ U is U และทีม U is U 2025 รวมถึงตำแหน่ง Miss Congeniality U is U คนใหม่ วันนี้กั้งไม่ได้ไปส่งต่อรางวัล แต่ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ คุณเป็นคนที่เก่ง และคุณจะมาส่งต่อแรงบันดาลใจ มิตรภาพ ความจริงใจ ความปรารถนาดี และความสุขให้กับเพื่อนๆ และแฟนนางงามต่อไปค่ะ ขอให้คุณภูมิใจกับตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้นะคะ ด้วยรักและความทรงจำที่ไม่มีวันจางหาย กั้งศิรัตน์จันเรือง Your Miss Congeniality Universe is You 2024 ค่ะ